เดี๋ยวแพ้กูแบบวันนั้น
โอ้ยอย่าพูดเยอะไปไปไปโอ้โห
เออรบกวนสมาธิยังเลย
เออรบกวนสมาธิว่าวันพิจารณาว่าเฮ้ย
เออเออ
ถอนจากการเป็นโค้ชซะมั่งกูอ่ะนี่เฮ้ย
มึงเจอกูแน่ไอ้เหยิน
รีบๆนะรออยู่ แป๊บนึงใจเย็นนะกำลังปีนอยู่นะ อยู่นี่เนี่ยรอนี่เนี่ยเราเคลียร์หลังเคลียร์หลังเล่นนี่นะเล่นนี่นะ
มันยิงกันอยู่ไอ้นี่เนี่ยจุดรวมพลเฮ้ยฝั่งนู้นมีฝั่ง เอ ดับเบิลยู อ่ะ แท่นเหลืองฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เราจะเล่นในนี้ก่อนหรือตรงไหนกูจะได้ขึ้นไปข้างบนให้
เออพี่เอาตรงไหนดีตรงนี้ก่อนก็ได้
เฮ้ยเบิร์ดเราเปิดดิเดี๋ยวมันต้องวิ่งลงแน่เลยตรงนี้
มันต้องลงสลิง
อ๋อ
เนี่ยมันต้องวิ่งมาสะพาน
เออ
รอยิงมันพิษ
เฮ้ยนั่นไงวิ่งมาสะพานแล้วยิง
มาแล้วมาแล้ว เปิด
โอ้ยที่จะตายเลยวะ
ตายเลยเฮียตัวเดียวไอ้สัส เล็งตั้งนานเนี่ย
รอกันซะ
ไปเก็บของไปเก็บของ
รอกันซะเปิดให้ดาว
ไปเก็บ
เราอยู่กลางวงเท่ๆเสือกมาอยู่
ไม่ชอบเล่นครับชอบเล่นขอบ ไม่ชอบกลาง ชอบมาอยู่ขอบ
กลางดีๆเสือกทิ้งกลางไปอยู่ขอบ เราวิ่งขึ้น
ไอ้วอลตั้งเต็มเลยแต่มองไม่เห็นตัวว่ะ
เราวิ่งขึ้นมา
เห็นแต่วอล
เออมันก็วิ่งมา คุมโซนรับคุมโซนรับคุมโซนรับ
เบคอนเบคอน
โอ้แม่งมุมนี้โคตรดีอ่ะแม่งมาเห็นหมดเลย
ต้องวิ่ง มันต้องวิ่งมาเก็บไอ้วอลไอ้ดอกทางขวาชัวร์
แต่น่าจะลงต้องลงไปอีกชั้นนึงอ่ะ
พูดเหมือนเห็นนะไอสัตว์พูดเหมือนมันส่องลงไปยิงได้ไอ้เบิร์ดมันไกลไอ้เหี้ย
ตาย
โอ้ย ไม่ต้องปีนมึงไม่ต้องปีนนะมึงไม่ต้องขึ้น
มึงไม่ต้องขึ้นแล้ว
ดีใจพี่ไปได้แล้ว
เอเวก้าเอเวก้าลงมาเก็บลงมาเก็บ
เฮ้ย
อ่าเป็นไงอ่ะ
ไอ้เบิร์ดไปเอาเดี๋ยวให้เบิร์ดไปเอา
เฮ้ยมาเลดคู่โอ้
ไอ้เกียรเล่นเลย
โอ้โหอันนี้เก็ตเล่นเป็นเก้าเลย
มึงเอาวันแรกมา
เออเอาไปได้ไงเบิร์ดไปไอ้เกียรเล่นสไลด์เลยไปนั้น
โอ้โหเพี้ยนหมดแล้วกูดูทรง
ไอ้เหี้ยเลยเก้าเลย
เอเวก้าผมโหดด้วยประเด็นอ่ะ
สวยเบิร์ดสวยออกทางซ้ายเหรอ
โดนร้อยสิบเจ็ดเอ็ด
เอาไปไหนเลยเอาไป แล้ว
ระยะว่ะเอาแล้ว
แล้วเราเปิดแล้ว
ระยะอ่ะ
แพ้แล้ว
อืมผมเย่ก้าไปเลย
เฮ้ย
นี่อย่างไปไหนมาวะ อุ้ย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 ไอเค
นั่นไงไอ้เหี้ยเบิร์ดดาวไอ้สัตว์ จบได้ปะ
ไอเคชุบได้ไอเคอยู่ใต้ตีนเลยยิงก่อน
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
เจ็บเจ็บเจ็บโดนดาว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 
มันมาตรงนี้แต่ตอนไหนวะ
ผมลงไปเก็บของได้ไหม
ไม่ เฮ้ยไปเก็บทำไมมันตัวสี
เฮ้ยไปดิกลับเข้าวงดิออกมาแล้วอ่ะ
ไม่ได้ยิงใครเลยว่ะ
มีกระสุนไอ้นี่เยอะปะ
เดี๋ยวท้ายวงมึงได้วิ่งแน่ไอ้เกียรติมึงใจเย็นดิ
กระสุนสลิงอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งไปเนิน มันมีบั๊กไอ้สัส
หัวแตกไอ้สัตว์โอ้โล่งดีเอาเอา
ไอ้เหี้ย
ย้อยระเบิดย้อยไปจังหวะนี้
เอาอีกร้อยยี่สิบสาม
แม่งไม่เข้าในรูวะถ้าเข้า
สุดจะหมด
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โอ้โหไอ้ดอก
โอ้
โอ้โหกูนึกว่าไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย
พี่กายโดนพีนึง
โอ้โห
กาย
โอ้โหวันพีชไอ้เหี้ยเราทำตายวันพีชไอ้เหี้ยเอ้
โอ้โห อะไรวะ กูนึกว่ามันกิ้งลงไปข้างล่างแล้ว
ย
โอ้โห
เสียชื่อหมดไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห ไม่นึกว่ามันกิ้งลงไปข้างล่างเลยบ้าอีกอันนึงอ่ะ
เสียชื่อหมดเสียชื่อค่ายหมดไอ้สัตว์
ผม ผมกำลังจะลงไปเก็บไอ้เหี้ย
พอดีเลยกระสุนแสดงหมดพอดีเลย
ไม่ไงของใครอ่ะอีกอันนึงอ่ะ
ได้ปืนเล่นใหม่พอดีเลย
เรียก
โอ้ยไหนวะ
เดี๋ยวกูดูหลังให้เบิร์ด
ท้อว่ะกูท้อว่ะ
กูว่าท้อไอ้เหี้ย
กูท้อว่ะตรงนี้ทำกูท้อเลย
กูว่าท้อแต่อธิบายไม่ถูกว่ะ
ไม่ไม่ผมนึกว่าของผมอ่ะมันกิ้งลงไปข้างล่างไงเห็นป่ะอีกอันนึงอ่ะที่ตรงถนนอ่ะ
เฮ้ยกูว่า
ไม่เกี่ยว
เออข้างหน้าข้างหน้า
ท้อไม่เกี่ยว
โอ
สามสิบห้อง้น้ำ
ของใครเนี่ยไม่เกี่ยวอ่ะผมเอากองไฟมา
ห้องน้ำใช่ไหมเกด
โดนหัว สองตัวสองตัว
เจ็บแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บสองตัวเลย ไม่ดาวจ่อยวอลดิเกด
มันเข้าเห็น
ไม่ไม่หลังไอ้วอลอีกตัวนึงเกด เข้าอยู่แล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยจ่อยวอลเขียวล่างดิ ดาววอลเขียวล่าง
สวยวงเราวงเราอย่าไปสนใจมากไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตายแล้วใช่ไหมไอ้วอลเขียวข้างล่าง
ได้
เอ้ยมันขึ้นแล้วพี่เบิร์ด
เห็นแล้ว อ้าวเฮียตายวงเฉยเลย เดี๋ยวใต้บ้านกูอ่ะ
ไม่อยู่นี่แน่เลยนี่ไง
ล่างล่าง
ตายตายตาย
ใต้บ้านใต้บ้าน เกตเอเก้าอ่ะมึงยัดไปดิเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยยัดจบแล้วเนี่ย
โดน สวย
เอาดิ
เออ
เอาไอ้เหี้ยเคโล เสียชีวิตหมด
ยิงกันไม่ได้สักคิว
ก็มันโดนร้อยแปดสิบอ่ะ
โอ้โห มึงไม่เล็งหัว
เออก้าผมโหดด้วยประเด็นอ่ะ